ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
อ่ะได้รับดอกไม้เหรอโม แหมบริการของที่นี่ก็รวดเร็วทันใจดีจังเลยนะ แล้วโมชอบมันไหมล่ะ
โมเอามาคืน
อ้าวทำไมล่ะโม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมจำได้ว่าโมเนี่ยชอบดอกกุหลาบมากที่สุด
ส่งไปให้โมทำไม
ทำไมโม ถ้าเกิดผมจะส่งดอกไม้ไปให้คนที่ผมรักนี่มันผิดด้วยเหรอ
พูดอะไรอะสลัน เราเลิกกันมานานหลายปีแล้วนะโมแต่งงานแล้วด้วยสามีของโมเขาก็มา จะแกล้งกันใช่ไหม
นี่โมโมพูดอย่างนี้ได้ไงอะ เรื่องที่โมแต่งงานแล้วโมผิดสัญญากับผมเนี่ยผมไม่เคยต่อว่าโมสักคำเลยนะ
ผิดสัญญาอะไร
โม โมอย่าบอกผมนะว่าโมลืมอะ โมจำไม่ได้หรือว่าวันสุดท้ายก่อนที่ผมจะไปอะ เราพูดกันว่าไง
โอ้ย มันนานมากแล้วสลัน
แต่ผมจำได้ไม่เคยลืมเลยนะโม โมบอกกับผมว่าเราทั้งคู่นี่ยังเด็กเราทั้งคู่ไม่เคยเข้าใจกันขอเวลาให้เราได้เรียนรู้โลกแล้วก็ชีวิตให้มากพอก่อน นี่ไงละโมสัญญาที่โมให้ไว้กับผมอะแล้วในขณะที่ผมรักษาสัญญามันไว้แต่โมกลับลืมมัน
ไม่ใช่สลันมันไม่ใช่สัญญานะ
ใช่สิโมทำไมมันจะไม่ใช่ล่ะหรือโมกำลังจะบอกผมว่าโมหลอกให้ผมรอในขณะที่ โมไม่ได้คิดถึงผมเลย
เอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะทำไมสลันไม่กลับไปหาโมตั้งแต่กลับจากอเมริกาล่ะและถ้าไม่บังเอิญเรามาเจอกันบนเรือลำนี้เรื่องทั้งหมดมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นถูกต้องไหม
ก็ ผม ผม โมย้ายบ้านไง เออใช่ใช่ใช่โมย้ายบ้านแล้วผมก็ไม่รู้ว่าบ้านโมเนี่ยอยู่ที่ไหนผมก็ติดต่อเพื่อนโมไม่ได้เลยสักคน
อย่าอ้างดีกว่านะ สลันมารอโมเพราะคำพูดพวกนั้นได้ยังไงอะคะมันเป็นคำพูดที่ธรรมดามากมันไม่ใช่สัญญา สลันเข้าใจผิดมาตลอดแล้ว
อะไรนะโม โมกำลังจะบอกผมว่า โมหลอกให้ผมรองั้นเหรอ อ๋อใช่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  ผมเข้าใจแล้วล่ะโมโมกำลังรู้สึกผิดใช่ไหมที่โมรักษาสัญญากับผมไม่ได้แต่ไม่เป็นไรโมผมไม่ถือนะโมผมผมขออย่างเดียวขอให้โมเนี่ยกลับมารักผมเหมือนเดิม
สลันไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่สิโมทำไมมันจะไม่ใช่ล่ะโมได้โปรดเถอะนะโมถึงแม้ว่าโมจะแต่งงานแล้วเนี่ยผมไม่สนใจผมไม่แคร์อะไรทั้งนั้น
ส สลันปล่อยนะ
ผมขออย่างเดียวขอให้โมเนี่ยกลับมารักกับผมเหมือนเดิมไม่ผมไม่ปล่อย
ปล่อย
ผมไม่ปล่อยอะไรทั้งนั้นโมผมขอโม
นี่ พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดอย่างนี้ไม่รู้เรื่องแน่ๆเลยปล่อยโมก่อน
นี่ โมฟังผม
นี่คุณปล่อยมือจากภรรยาผมเดี๋ยวนี้นะ
โจ
คุณทำงี้หมายความว่าไง
ผมทำอะไร
ก็มายื้อยุดภรรยาผมไว้อะ
โอ้โอ้ นี่คุณคงจะไม่รู้นะสินะว่าเวลาผมคุยกับโมเนี่ยผมก็คุยกับโมแบบนี้เสมอเสมอ
แต่ตอนนี้เธอเป็นภรรยาผมคุณทำอย่างนี้ไม่ได้
ทำไมผมจะทำไม่ได้ที่คุณแย่งโมไปจากผมมันยังไม่ว่าอะไรคุณสักคำเลยแล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะทวงโมคืน
สลัน
คุณหยุดเลยนะ
ผมไม่หยุดผมมีสิทธิ์ที่จะพูดทำไมล่ะคนอย่างคุณไม่น่าจะได้
ผมบอก
โจคะ
ตัวใครหรอก
ผมบอกให้คุณหยุดเลยนะผมจะหมดความอดทนแล้วนะ
หมดความอดทนหมดความอดทนแล้วคุณจะทำอะไรผมเอาสิเอาเลย <laughs> เห็นไหมล่ะโม คนอย่างนี้นะผมว่าโมไม่น่าไปแต่งงานเขาด้วยหรอกเขามันเป็นคนที่ไม่มีน้ำยา
โจ จะทำอะไรอ่ะจะบ้าแล้วเหรอ
งอก็มัน
สลัน ตายแล้วสลันเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เป็นอะไรมากหรือเปล่าวะสลัน
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ